ค่ะ ในช่วงของ Thailand I Love You วันนี้นะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นขึ้นไปทางภาคเหนือค่ะ ในช่วงนี้ที่เรามีวันหยุดติดต่อกันยาวๆหลายๆวันนี้นะคะ ยังทันค่ะนะคะ เพื่อเดินทางไปภาคเหนือนะคะนะคะ แล้วก็ร่วมกับงานประเพณีสรงน้ำองค์พระบรมธาตุหริภุญชัยที่จังหวัดลำพูนนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะทางท่านผู้ว่าสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนก็จะมาเล่าให้เราฟังกันนะคะว่าในงานประเพณีนี้มีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ท่านผู้ว่ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณวีนาแล้วก็ผู้รับชมรายการทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้เป็นงานประเพณีที่สรงน้ำองค์พระธาตุนะคะ อยากให้ทางท่านผู้ว่าเล่าให้เราฟังกันหน่อยนะคะ ว่างานนี้เริ่มมาตั้งแต่วันไหนแล้วก็จะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่ค่ะ
ครับ ต้องเรียนว่าจริงๆตอนนี้ ลำพูนเรานะฮะมีงานประเพณีสำคัญที่ผมเข้าใจว่าเป็นงานประเพณีสำคัญที่สุดของจังหวัดนะครับ ซึ่งดำเนินการอยู่ในช่วงนี้ก็คืองานประเพณีสรงน้ำพระธาตุหริภุญชัยนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด เมษายนนะฮะ ถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คงต้องเรียนว่าพระธาตุหริภุญชัยก็คือถือว่าเป็นศูนย์กลางของจังหวัดลำพูนนะครับ
ค่ะ
เป็นปูชนียสถานที่สำคัญที่สุดของจังหวัดเรานะครับ เป็นจอมเจดีย์นะฮะ หนึ่งในแปดของประเทศไทย ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ในประเทศไทยเนี่ยกรมสมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยท่านได้ได้ทรงวินิจฉัยไว้นะครับ ว่าประเทศไทยเนี่ยมีจอมเจดีย์ซึ่งก็คือยิ่งใหญ่แล้วก็อายุยาวนานเนี่ยอยู่แปดแห่งด้วยกันนะครับ ก็ประกอบไปด้วยองค์พระปฐมเจดีย์นะที่นครปฐมในส่วนของพระธาตุพนมที่นครพนมนะครับ พระเจดีย์ชัยมงคลที่วัดใหญ่ที่พระนครศรีอยุธยานะฮะ พระธาตุเมืองละโวที่ลพบุรีนะครับ พระมหาธาตุเมืองเฉลียงอันนี้ที่ศรีสัชนาลัยนะครับ แล้วก็ที่วัดช้างล้อมก็ศรีสัชนาลัยสุโขทัยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อันที่เจ็ดก็คือท่านคงไปบ่อยอยู่แล้วนะ วัดมหาธาตุที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ
องค์สุดท้ายที่แปดก็คือพระธาตุหริภุญชัยของลำพูนนี่เองนะครับ ซึ่งต้องเรียนว่ามีอายุพันกว่าปีแล้วนะ พันกว่าปีแล้วก็เป็นเจดีย์เก่าแก่นะครับ สร้างในสมัยพระเจ้าอาทิตยราชนะครับ ซึ่งพระองค์เป็นกษัตริย์องค์ที่สามสิบส อง ของอาจารย์มเทวีวงศ์ นะครับต้องเรียนว่าพระธาตุหริภุญชัยเนี่ยเป็นพระธาตุประจำปี
ค่ะ
คนเกิดปีระกานะปีไก่นะครับเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของพี่น้องคงไม่ใช่เฉพาะชาวลำพูนนะครับแล้วก็ได้มีการจัดประเพณีสรงน้ำเนี่ยเป็นประเพณียิ่งใหญ่มา
ค่ะ
ยาวนานแล้วนะครับมายาวนานแล้วก็ถือปฏิบัติเป็นประจำก็คือนะครับในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดเหนือ นะฮะซึ่งเป็นเดือนหกนะครับตามปฏิทินจันทคติหรือที่ชาวเหนือเขาจะเรียกกันนะว่าเดือนแปดเป่ง นะครับงานประเพณีก็จะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันขึ้นเก้าค่ำเดือนแปดเหนือเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ไปจนวันสุดท้ายก็คือวันสิบห้าค่ำเดือนแปดเหนือ
อืม
นะครับปีนี้อย่างที่เรียนนะครับจัดขึ้นระหว่าง ยี่สิบแปด เมษายนถึงสี่
ค่ะ
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
อืม ค่ะ แล้วใน ในการประเพณีสรงน้ำองค์พระธาตุเนี่ยนะคะ ท่านผู้ว่า มีรายละเอียดยังไงบ้าง คือแต่ละวันเนี่ยจะมีพิธี หรือว่าคนที่ไปร่วมงานเนี่ยจะได้สัมผัสกับอะไรบ้างอะค่ะ
ครับต้องต้องเรียนว่าตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับซึ่งเป็นวันแรกของงานก็จะมีพิธีอัญเชิญน้ำสงพระราชทาน นะซึ่งซึ่ง ในหลวงนะครับส่งพระราชทานมานะครับซึ่งจะร่วมไปกับทางน้ำทิพย์
ค่ะ
นะฮะซึ่งเราอัญเชิญมาทั้งแปดจังหวัด แปดอำเภอขออภัยแปดอำเภอในส่วนของจังหวัดลำพูน นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการจัดขบวนแห่อัญเชิญน้ำสงพระราชทาน นะครับไปประดิษฐานฉลองสมโภชณวัดพระธาตุหริภุญชัย
อืม
นะครับแล้วก็ใน
ค่ะ
งานทั้งเจ็ดวันนะครับก็จะมีกิจกรรมงานประเพณีต่างๆมากมายผมขออนุญาตนะว่างานนี้ทางจังหวัดเองนะครับได้บูรณาการร่วมทุกภาคส่วนในจังหวัดเลยไม่ว่าจะเป็นทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด นะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะที่สำคัญก็คือวัดพระธาตุหริภุญชัยสภาวัฒนธรรมจังหวัดรวมไปถึงภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรมได้บูรณาการร่วมกันจัดกิจกรรมนะครับวันแรกวันที่ ยี่สิบแปด นะก็จะมีขบวนอัญเชิญน้ำสงพระราชทานนะครับจากที่ว่าการอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ นะครับอัญเชิญเข้ามาในเขตเมืองลำพูนแล้วก็ประดิษฐานณ
ค่ะ
วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับช่วงเย็นก็จะมีพิธีเปิดงานนะครับหลังจากนั้นก็เป็นการแสดงวัฒนธรรมของจังหวัดลำพูนแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ของในจังหวัดเราซึ่งมีอยู่ห้ากลุ่มชาติพันธุ์ด้วยกันนะครับไทยยองไทยลื้อ
อ๋อ
ไทยยวนไทยมอญแล้วก็กะเหรี่ยงนะครับ
ค่ะ
ในช่วง ยี่สิบแปด เป็นพิธีเปิดนะฮะในช่วงเย็น
อืม
แต่ในช่วง ยี่สิบเก้า เมษายนถึง สาม พฤษภาก็จะมีในช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชน้ำสงพระราชทานทุกวันนะครับทุกวันตั้งแต่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สาม แล้วก็ตั้งแต่หนึ่งทุ่มก็จะมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดลำพูนและกลุ่มชาติพันธุ์ที่ผมได้นำเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วน
ค่ะ
การแสดงดนตรีพื้นเมืองนะครับการแข่งขันประกวด
อืม
กลองสะบัดชัย นะครับมีการประกวดฟ้อนเล็บ แล้วก็ในคืนวันที่สามพฤษภาคมตอนทุ่มหนึ่งก็จะมีไฮไลท์ก็คือจะมีญาติโยมนะศรัทธาญาติโยมพี่น้องชาวลำพูนนะครับน่าจะหลักหลายร้อยคนนะครับมาฟ้อนเล็บ ถวายเป็นพุทธบูชานะครับอันนี้จะเป็นกิจกรรมในช่วง
อ๋อ
ยี่สิบเก้า เมษายนถึง สาม พฤษภาคมส่วนวันสุดท้ายไฮไลท์ของงานนะฮะ
ค่ะ
สี่ พฤษภาคม นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะครับจะมีการ แข่งขันกองหลวงชิงแชมป์ล้านนา จัดมาเป็นครั้งที่สิบเก้าแล้ว นะฮะผมผมต้องเรียนว่ากองหลวงเนี่ยถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของพี่น้องชาวลำพูนเลยนะครับเป็นถือว่าเป็นภูมิปัญญาศิลปะด้านการแสดงที่สำคัญ นะของลำพูนแล้วก็ถือว่าลำพูนนี่เป็นศูนย์กลางของกองหลวงเลยนะครับเรามีการแข่งขัน กลองหลวงกันในงานประเพณีต่างๆตลอดทั้งปีนะครับนอกเหนือจากนั้นลำพูนก็ยังเป็นแหล่งผลิตนะครับแล้วก็มีการปรับแต่งแล้วก็พัฒนากลองหลวงนะครับก็ถือว่าเรียกว่าเป็นภูมิลำนาภูมิปัญญาของชาวล้านนาไทยนะครับในช่วง เก้าโมงเช้า นะของวันที่สี่พฤษภาก็จะมีการแข่งขันกองหลวงชิงแชมป์ล้านนา นะครับในช่วง เก้าโมงครึ่งคือ ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ น อันนี้ถือได้เรียกว่าเป็นเป็นงานไฮไลท์สำคัญอีกงานหนึ่งซึ่ง เข้าใจว่าน่าจะเป็น ครั้งแรกของของงานนี้นะครับก็คือจะมีขบวน ครัวทาน นะที่ยิ่งใหญ่ตระการตาจากทั้งแปดอำเภอของลำพูนนะครับเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระธาตุผมต้องเรียนนิดนึงนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อาจจะไม่เข้าใจนะฮะในเรื่องครัวทานครัวทานเนี่ยถ้าภาษาเหนือเขาเรียกครัวตาล ตาลก็คือทานนะครับก็ง่ายๆก็คือชาวล้านนาเนี่ยมักจะเรียกสิ่งของต่างๆที่นำมารวมกันนะครับแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามเพื่อถวายเป็นเครื่องไทยทาน
อืม อ๋อ
นะฮะเรียกว่าต้นทาน ต้นทานก็ชื่อเต็มๆก็คือต้นครัวทาน นะครับเพราะ
ค่ะ
ในวันที่สี่ในช่วง ศูนย์เก้าสามศูนย์ นนะครับก็จะมีขบวน แห่ครัวทานที่ว่าเนี่ยนะครับจากทั้งแปดอำเภอจากทั้งแปดอำเภอแล้วก็ จะมีการประกวด นะฮะขบวนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยอันนี้ก็ต้องถือได้ว่าเป็นการร่วมมือนะครับโดยคณะสงฆ์ทั้งแปดอำเภอร่วมกับ ศรัทธาญาติโยมในทั้งแปดอำเภอร่วมจัดขบวนครัวตาลเข้ามาแข่งขัน นะครับส่วนไฮไลท์สุดท้ายจริงๆก็คือช่วงสี่โมงเย็น
ค่ะ
นะครับจะมีพิธีอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทาน นะครับแล้วก็น้ำทิพย์สำคัญอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับจาก
อืม
บ่อน้ำทิพย์ ทั้งแปดอำเภอ
แปดอำเภอ
ของลำพูนนะครับขึ้นส่งองค์พระธาตุหริภุญชัยนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการ
ค่ะ ค่ะ
ห่มผ้าพระธาตุนะครับแล้วก็คงเป็นการเสร็จพิธีครับผม
ค่ะ ทีนี้ เอ่อ อย่างนักท่องเที่ยวนะคะ คนที่ตั้งใจที่จะไปร่วมในงานนี้นะคะ ท่านผู้ว่า เอ่ อ เข้าไปเนี่ยจะต้อง ต้องทำอะไรบ้าง หรือว่าสามารถที่จะเข้าไปชม ไปสักการะนะคะ ไป ไปชมความงดงามของสถาปัตยกรรม หรือว่าจะต้องเริ่มจากตรงไหนที่แบบให้ ให้ ให้เข้าตามวัฒนธรรมประเพณีของงานนี้อะค่ะ
ก็ก็ปกติเลยครับเหมือนเหมือนท่านมาสักการะ องค์พระบรมธาตุเหมือนเป็นประจำนะครับก็เข้าไปได้ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยได้เลยนะครับก็ที่จอดรถเนี่ยจริงๆตอนนี้ทางทางวัดเองก็ได้ประสานกับทาง
ค่ะ
เทศบาลตำบลเวียงยองนะครับซึ่งอยู่คนละฝั่งแม่น้ำกวงก็สามารถเดิน ไปได้สะดวกนะฮะคนละฝั่งลำน้ำก็ก็จัดที่จอดรถไว้รองรับนะครับน่าจะเพียงพอนะน่าจะเพียงพอแล้วก็โดยสภาพของเมืองลำพูนเองเราก็สามารถจอดรถได้นะฮะถนนในในเขตในเขตใกล้ๆตัววัดเนี่ยนะครับหรือในส่วนของถนนอินทยงยศเองซึ่งเป็นถนนสายหลักด้านหลังวัดก็สามารถจอดรถได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุญาตนะฮะตอนนี้ต้องเรียนว่าลำพูนเองก็มีงานต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มาโดยตลอดนะครับเรามีงานอินทยงยศถนนสายวัฒนธรรมจัดไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีจบไปเมื่อ
ค่ะ
สงกรานต์นะครับในช่วงสงกรานต์ก็มีงานลองละปูนนะมีน้ำพุดนตรีบนบกแห่งแรกของประเทศไทยตอนนี้จังหวัดร่วมจากททท.จัดไป
อ๋อ
นะครับเราเพิ่งจบงานอย่างที่ผมได้นำเรียนนะฮะเรามีงานผ้าที่อำเภอป่าซาง
ค่ะ
นะครับอำเภอป่าซางสาม
ค่ะ
สามงานซ้อนภายใน สองอาทิตย์นะที่น่าทึ่งก็คือคนแน่นขนาดมากทั้งสามงานแล้วก็ยอดจำหน่ายผ้า
โอ้โฮ
ผมก็ยังตกใจนะฮะเขารายงานมาว่าหกสิบกว่าล้านบาทอันนี้คือจัดงานในหมู่บ้านธรรมดานะฮะจัดงานในหมู่บ้านธรรมดา
โอ้โฮ <chuckles> โอ้
นะครับแล้วก็ยี่สิบแปดต่อเนื่องกันก็เราก็จัดงาน
ค่ะ
โอท็อป จัดต่อมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับก็จบไปวันที่ยี่สิบแปดแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดก็เป็นวันเริ่มของประเพณีสง สงน้ำพระธาตุนะก็ถือได้ว่าลำพูนตอนนี้มีกิจกรรมต่อเนื่องนะครับสถานการณ์โควิดช่วงนี้ก็
ค่ะ
ผมเรียกว่าน่าจะคลี่คลายนะครับแล้วก็เป็นที่น่ากังวลที่ว่าจะหลังสงกรานต์จะเกิดคลัสเตอร์ใหญ่อีกก็ก็ดูจากตัวเลขในพื้นที่ก็ไม่ได้ มีนัยสำคัญนะครับเพราะนั้นทางลำพูนเองก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านไม่เพียงแต่พี่น้องชาวไทยอย่างเดียวนะครับ รวมทั้ง พี่น้องชาวต่างประเทศด้วยนะครับตอนนี้เรามีสถานที่พักนะครับมีร้านอาหารมีร้านกาแฟมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับไม่ไม่แพ้จังหวัดอื่นนะฮะแล้วก็พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอดเวลาครับ
ค่ะ ค่ะ ฟังที่ท่านผู้ว่าเล่ามา การจัดงานมาตั้งแต่ช่วงของกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ คือดูเหมือนว่าเนี่ยลำพูนจุดขายก็จะเป็นพวกวัฒนธรรม ประเพณี ที่ที่ทางจังหวัดเองก็สืบเนื่องตรงนี้มาโดยตลอดเลย
ครับ ครับต้องต้องเรียนอย่างเงี้ยนะฮะทุกภาคส่วนในในจังหวัดได้ตกผลึกกันนะครับในการทำวิสัยทัศน์การพัฒนาจังหวัดของเรานะฮะเรามีการปรับวิสัยทัศน์แล้วก็เราตกลงกันว่าภายในสิ้นปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ลำพูนจะมุ่งไปสู่เมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์บนความพอเพียงเราก็จะขับเคลื่อน เมืองของเรานะครับไปพร้อมๆกันในสี่มิติซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดแข็งของเมือง นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเมือง วัฒนธรรมเชิงอัตลักษณ์วิถีแล้วก็เน้นทางเรื่องท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเมืองอุตสาหกรรม
ค่ะ
สร้างสรรค์นะครับเน้นหัตถอุตสาหกรรมที่เรามีจุดเด่นไม่ว่าจะเป็นผ้านะฮะไม่ว่าจะเป็นการ แกะสลักไม้หรือปูนปั้นต่างๆนะครับเรามีนิคมอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในในภาคเหนือ
ค่ะ
นะครับแต่อย่างไรก็ตาม
อืม
คนลำพูนอยากจะมุ่งไปสู่การเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
มุมเมืองที่สามที่เราอยากจะเป็นก็คือเมืองเกษตรในเชิงสุขภาพแล้วก็ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีสร้างสรรค์นะครับเรามีลำไย นะที่มีชื่อเสียงโด่งดังรวมทั้งตอนนี้ก็เริ่มมีมะม่วงแล้วก็ผลิตผลทางการเกษตรอื่นแต่สิ่งที่เราอยากได้ก็คือการลดการใช้สารเคมีในพื้นที่ให้น้อยลงนะครับเพราะนั้นเราจะมุ่งไปสู่การเป็นเมืองเกษตรเชิงสุขภาพ
อืม ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือความเป็นเมืองแห่งความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะลดปัญหาการฆ่าตัวตายลด ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวลดการเสียชีวิตโดยอุบัติเหตุทางถนนซึ่งเป็น สถิติที่ค่อนข้างสูงนะในในในระดับต้นๆของประเทศเพราะนั้นนะครับตอนนี้นะทุกภาคส่วนในลำพูนพยายามจะขับเคลื่อนเพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์การพัฒนาจังหวัดที่วางไว้โดยใช้แนวทางนะครับลำพูนไม่ลำพัง
ค่ะ
รวมพลัง
<chuckles>
ครับ
ค ค่ะ ค่ะ ฟังท่านผู้ว่าพูดมา ทีนี้เรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็ ก็นึกถึงว่าในช่วงของต้นปีนะคะ ที่ เอ่อ ก็มีปัญหาเรื่องของหมอกควันทางด้านของภาคเหนือค่ะ สถานการณ์ของลำพูนตอนนี้เป็นไงบ้างอะคะ?
ก็ต้องเรียนว่าก็เราเขียววันนี้เขียวนะฮะ
ค่ะ
วันนี้เขียวแล้วก็เขียวมาหลายวันนะครับต้องเรียนว่าจังหวัด นะครับได้ได้เข้มงวดกับ มาตรการในเรื่องการควบคุมป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันแล้วก็ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาตลอดตั้งแต่ต้นปีนะฮะเราใช้งบประมาณไปสิบสามล้าน
ค่ะ
นะครับก็ก็ต้องเรียนว่านะฮะโดยสถิติตัวเลขนะครับจำนวนจุดฮอตสปอตต่างๆนะครับจำนวน
อืม
ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า แค่ เอ คิว ไอ นะฮะลำพูน
ค่ะ
น่าจะน้อยน้อยที่สุดในในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับแต่อย่างที่เรียนนะท้องฟ้ามันไม่มี
อา
อาณาเขต
ค่ะกั้นไม่ได้นะคะ <chuckles>
ที่จะกั้นได้นะแล้วก็รวมไปถึงทางทางประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับแล้วก็สภาพอากาศก็อย่างที่ท่านทราบนะครับมันมันไม่ลอยทำให้
ค่ะ
ไม่มีการลอยตัวอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้การ ดูแลเรื่องคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนที่ที่ต้องอยู่กับฝุ่นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญก็เราก็แจกหน้ากาก อนามัย เอ็น เก้าสิบห้า ไปเกือบน่าจะเกือบแสนชิ้นนะฮะน่าจะเกือบแสนชิ้นแล้วก็มีจัดห้องปลอดฝุ่นไว้ครอบคลุม
ค่ะ อา
นะครับทั้งทั้ง
ค่ะ
ตำบลละสามโซน นะแต่ก็ต้องเรียนว่าก็ก็ต้อง
ค่ะ
ต้องดูแลกันเป็นพิเศษนะครับในเฉพาะกลุ่มเปราะบางต่างๆนะครับแต่ว่าต้องเรียนว่าตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วครับนะนะคลี่คลายแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีฝนก็ตามนะก็ถือว่าลำพูนก็ฝนตกน้อยนะครับฝนตกน้อยเราก็มีพายุอยู่บ้างเล็กน้อยเป็นบางพื้นที่นะก็ได้ให้การช่วยเหลือไปเรียบร้อยนะครับต้องเรียนว่าตอนนี้สภาพอากาศพร้อมที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเยือนไม่เพียงเฉพาะลำพูนนะฮะเฉพาะในส่วนภาคเหนือทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ที่ถามแบบนี้จะได้เป็น เป็นการยืนยันนะคะ จากทางท่านผู้ว่าเองว่า ณ ขณะนี้เนี่ยสามารถที่จะไปร่วมงานประเพณีสรงน้ำองค์พระบรมธาตุหริภุญชัยได้แบบสบายใจ ไม่ต้องกังวลนะคะว่า เอ๊ะ จะ จะยังไงดี จะชะลอไว้ก่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้สามารถเดินทางไปเที่ยวกันได้แบบสบาย
ครับ
ๆ เลยนะคะ แล้วแล้วทีนี้เรื่องของที่พักล่ะคะท่านผู้ว่าคะว่า
ครับผม
นักท่องเที่ยวที่มา ที่มาร่วมงานเนี่ย ที่พักจังหวัดลำพูนเนี่ยมีรองรับเพียงพอหรือเปล่า?
ก็ต้องเรียนว่าก็เราเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับแต่ว่าก็ต้องถือได้ว่าตอนนี้เราก็มี
ค่ะ
โรงแรม นะครับรีสอร์ทแล้วก็สถานที่พักที่ที่ ที่มากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะมากขึ้นกว่าเดิมเยอะผมต้องเรียนว่าสมัยก่อนผมเป็นข้าราชการนี่มาราชการที่ลำพูนนี่ก็
ค่ะ
แทบจะหาที่พักไม่ได้นะก็ต้องไปพักเชียงใหม่แต่ตอนนี้ต้องเรียนว่าเราก็มีโรงแรมขนาดใหญ่
อืม
โรงแรมขนาดกลาง หลายแห่งนะฮะหลายแห่งแล้วก็
ค่ะ
ที่พักต่างๆก็เป็นหลากหลายร้อยห้องแล้วนะครับตอนนี้แล้วแต่ว่าข้อจำกัดของเราก็ยังต้องเรียนว่ามันก็อาจจะสมมุติถ้านักท่องเที่ยวมากจนเกินไปเนี่ยก็คงยังไม่เพียงพอนะครับแต่ว่าณสถานการณ์ปัจจุบันต้องถือได้ว่าเราก็มีภูมิลำเนาทำเลที่ไม่ได้ไกลจากเชียงใหม่มาก
อือฮึ
นะครับท่านท่านก็จะสามารถกระจายไป
ค่ะ
พักในที่เชียงใหม่ได้ในบางส่วนนะครับ
ใกล้เคียงได้ อืม ค่ะ ที่พักก็ถือว่าเพียงพอ การเดินทางก็สะดวก แถมว่า เรียนว่า คือลำพูนก็มีความเป็น สโลว์ไลฟ์ นะคะท่านผู้ว่า ที่นักท่องเที่ยวเองก็อยากมาสัมผัสกับวิถีชีวิต
ครับ
หรือว่าบรรยากาศแบบนี้นะคะ ที่น่าจะเป็นจุดขายอีกอันหนึ่งที่ใคร ๆ ก็อยากจะมาเยือนในช่วงหลังจากโควิดนี้นะคะ
ครับ ก็ก็ตามสโลแกนที่เราได้กำหนดไว้นะครับว่า
ค่ะ ๆ
ลำพูนก็เป็นเมืองเมืองรองที่ต้องลอง นะครับลองในที่นี้คือลองมาเที่ยว
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงการอยู่ให้ลองลองก็คือลองภาษาอังกฤษนะฮะคือก็คือมาแล้วอยู่ลำพูนให้ยาวนานครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่าง ๆ ก็ มีไม่ต่างจากจังหวัดใหญ่ ๆ นะคะ ที่ ที่ลำพูน นักท่องเที่ยวมาเนี่ย
ก็ก็อย่างที่เรียนนะครับ ร้านอาหารนะครับ
ค่ะ
กาแฟกิ๊บเก๋เหมาะมาเช็กอินที่นี่ก็ไม่แพ้นะครับ
อา
ไม่ ผมว่าไม่แพ้เชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
ไม่แพ้เชียงใหม่ เพราะว่าคนเชียงใหม่ก็มาเช็กอินร้านสวย ๆ ที่นี่ ซึ่งก็มีอยู่หลายสิบร้านอยู่บ่อย
ค่ะ
ๆเหมือนกันนะครับ
อืม
ในเรื่องอาหารการกินเองก็อาจจะยังต้องเรียนว่าเราเป็นเมืองที่เก่าที่สุดในล้านนานะครับ นะปี
ค่ะ
พันสามร้อย เกือบ พันสี่ร้อย กว่าปี เพราะฉะนั้นในส่วนของอาหารพื้นเมืองนะ ที่นี่รับรองได้ว่าไม่แพ้ที่อื่นแน่นอนนะ แต่เพียงแต่ว่ามิชลินยังไม่มาชิมแค่นั้นเองนะ ถ้ามาชิมนี่ผม
<laughs>
ผมมั่นใจว่าอย่างน้อยนะครับ
ค่ะ
ที่นี่ก็ต้องมีมิชลินแน่นอนนะครับ ในส่วนของอาหารพื้นเมืองต่าง ๆ ครับ
ค่ะ อย่างงี้ท่านผู้ว่าต้องเสนอไปเหมือนกันนะคะว่า อันไหนที่ดูแล้วน่าจะแบบเข้าตาของ Michelin บ้างนะคะ แล้วเรื่องของราคาล่ะคะ ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย มีปรับขึ้นอะไรบ้างไหมคะ ราคาพวก
ก็เท่าที่ดูก็ยังไม่ได้มีการปรับอะไรนะครับ ที่นี่ต้อง
อา
ต้องเรียนว่าเป็นเมือง Slow life จริง ๆ แล้วก็ เอ่อ ค่าครองชีพอาหารการกินต่าง ๆ ก็ ก็ ก็ไม่ได้สูงครับ ไม่ได้สูงไม่ได้สูงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อ่า สามารถนะครับเลือกได้ตามความต้องการ แล้วก็ฐานะของผู้ ผู้บริโภคได้เลยอะที่เนี่ยนะครับ ท่านอยากจะ เอ่อ ชิมร้านที่ เอ่อ หรูหราดูดีเราก็มีนะครับ จะมีอาหารข้างทาง
ค่ะ
ฟูด ส สตรีตฟูดต่าง ๆ ที่นี่ก็ ก็อร่อยอยู่หลายที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตลาดหนองดอกเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีร้านดัง
อืม
ๆ อยู่หลายร้านนะ แต่ก็ไม่อยากจะโฆษณาที่นี่นะครับร้านกาแฟที่นี่ก็ผมว่าไม่แพ้ที่อื่นเหมือนกันนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ก็ ก็อยากจะเชิญชวนมาลำพูนนะครับ นอนลำพูน หนึ่ง คืน ท่านจะอายุยืนไปอีก หนึ่ง ปีครับ
โอ้โฮ นี้ต้องรีบไปเลยค่ะ <chuckles> จะได้อายุยืนนะคะ ซึ่งท่านที่ชมอยู่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะ นะคะ ฟังเสร็จดูเสร็จเนี่ยจัดกระเป๋าไปได้เลยค่ะ เพราะว่าอย่างงานประเพณีสรงน้ำองค์พระธาตุหริภุญชัยนี้ก็ยังยาวไปถึงวันที่ สี่ นะคะ ยังสามารถที่จะเดินทางไปกันได้ค่ะ ซึ่งวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่ามากเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ กราบขอบพระคุณครับ แล้วรอพบกันที่ลำพูนครับ
ค่ะ นะคะ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่นะคะ ไปลำพูนก็อายุยืนไปอีก สิบ ปีเลยนะคะ ตอนนี้จังหวัดลำพูนยินดีต้อนรับค่ะนะคะ แล้วเราก็มาติดตาม Thailand I Love You กันในสัปดาห์ต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ